สวัสดีจ้า กินข้าวนำกันมื้อนี้ ข้าวกล่องคือเก่านั่นล่ะ ฮ้อนบ่พี่น้อง ฮ้อนบ่ค่ะ กินข้าวมื้อใดก็คิดพ้อพี่น้องนะ สิได้มีหมู่เว้า เนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกน้ำปลาสักนิดนึงมาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ <laughs> ไผบ่ทันได้กินข้าวก็มา อืม แดดเนาะพี่น้อง นี่ <coughs> เสียดายครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋ง มาสองมื้อแต่มันบ่ได้อยู่โซนไกลแม่นี่พี่น้องแม่นี่เลยบ่ได้ไป รอโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะยามใดมันขึ้นมาบ่พลาดแท้ <coughs> มาโซนแถวนี้ตอนที่มาบางบอนแม่นี่ก็ไปอยู่ ตอนนั้นไปครั้งแรกเลยบ่กล้าถ่ายนะพี่น้องว่าถ่ายหยังได้แนวได้รู้แล้วนะ เนาะพี่น้อง มื้ออื่นไปหาหมอ สมมุติว่าแม่นี่ถ่ายมื้อนี้แม่นี่ไปลงมื้ออื่นยามมื้อเช้าแม่นี่ก็ตื่นขึ้นแม่นี่ก็โหลดเลยพี่น้อง คลิปมันจะเป็นแบบนั้น เวลาใดที่เราเฮ็ดได้เราต้องฟ้าวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดมาซุมื้อให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้รู้ความเคลื่อนไหวเนาะ เพื่อพี่น้องเพิ่นสงสาร เพิ่นก็สิกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เนาะพี่น้องว่าบ่ <coughs> กินข้าวก็เว้าไปล่ะพี่น้อง พอให้พี่น้องได้อยู่เป็นหมู่ มื้อนี้สาวน้อยเพิ่นก็ไปโคราชพี่น้องอยู่โคราช ไปอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีสตรีมได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ สนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ ไผไปหน้างานบ่ได้ก็สนับสนุนกันไป แม่นี่น่ะทำงาน หาเงินจักหน่อยพี่น้องกลับบ้าน ไปหาลูกชายกันคือหาลูกชายกับลูกสาว ลูกสาวเขาใหญ่แล้วบ่ปานใดดอก แต่ลูกชายนั่น เขายังอยู่เป็นบ่าวเลยอ่ะ มันแม่บ่ค่อยได้อยู่นำ คือหาลูกชายก็เลยสิกลับไปหาลูกชายกัน แม่ก็หาเงินนี่แหละเลี้ยงดูแลครอบครัวนี่ล่ะ แต่บ่ค่อยมีเวลาได้อยู่นำลูกนำเต้าพี่น้อง บางเทื่อก็สงสารลูกคือกันนะ บ่เคยได้รับความอบอุ่นจากแม่นะ เดี๋ยวจะโทรคุยกันแต่ละอย่างบ้านก็บ่ค่อยได้กลับ สงสารลูกคือกันล่ะ จนว่าใหญ่ ลูกสาวก็ไป นั่งตัวเมืองไปเรียนอยู่หอจนมาใหญ่ ก็เลยเป็นบ่ได้อยู่นำกันจักเที่ยพี่น้อง ลูกชายคือกัน แต่เพิ่นก็อยู่นำ นำพ่อนำตานะพี่น้อง ตายายเลี้ยงมา ตายายเสียก็ <coughs> ป้าเพิ่น เบิ่งต่อแต่เพิ่นก็เอิ้นแม่เบิดนั่นล่ะเพราะเลี้ยงช่วยกันมา บัดนี้บ่ค่อยได้อยู่บ้านมันจะ แต่ป้าก็ เพิ่นเลี้ยง เพิ่นเบิ่งให้ เพิ่นดูแลให้ ก็ตั้งแต่ออกพู้นล่ะเลาก็ดูแลมาตลอด เลี้ยงมา นี่บ่ค่อยได้ไปอยู่นำลูกจักเท่าใด ขนาดเปิดพัดลมด้วยเนาะ <coughs> นั่นล่ะพี่น้องนั่นนี่ก็ เว้า <coughs> ให้ฟัง มาโสมากกว่า <laughs> ให้ลากินข้าว <laughs> เนาะพี่น้อง ค่ะมีจงบ๊ายบายพี่น้อง <coughs> มื้อละสองสามรอบก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าสุขภาพมันก็ได้ส่ำนั้นล่ะ อายุหลายไปแล้ว เฮ็ดหยังแหน่ก็ แม่นี่มึงแดดนะพี่น้องมาหักมาแต่แต่บ่เปล่าคือหยังคือจังฝนสิตกแต่ก็บ่ตกโอ้ยขนาดเปิดพัดลมมึง เนี่ยแม่นี่ พี่น้องมันนี่ฝากคลิปนี้ไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังหลาย มีแต่ความคิดฮอดคิดถึง มาเว้านำพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นี่นำแม่ณี channel เด้อพี่น้องเด้อ หม้องใดใกล้ไกลหม้องใดก็ไปให้กำลังใจกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เล่นอยู่โคราชว่าซั่น มากรุงเทพสองมื้อมื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำดอกพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า